สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับจาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมสืบเนื่องจากที่ผมเคยทำคลิปสอนใช้ Bandlab สอนใช้วิธีการอัดเสียงนู่นนี่นั่นมาตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ผมไม่เคยทำคลิปวิธีการใช้พื้นฐานง่าย ๆ เลยมาก่อนนะครับ จริงๆแล้วมันควรจะเป็นคลิปแรกด้วยซ้ำนะครับงั้นก็วันนี้ขอย้อนกลับมาทำแล้วกันสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆเลยเนี่ยก็จะได้เข้าใจก่อนตั้งแต่ขั้นตอนดาวน์โหลดเลย แล้วก็ขั้นตอนพื้นฐานต่างๆ ในการทำงานนะครับ หรือจะใครที่ เคยใช้แอปนี้แล้วแต่ยังงงๆหาตัวนั้นไม่เจอบ้างหาตัวนี้ไม่เจอบ้าง ก็มาดูคลิปนี้กันครับ เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็คือการดาวน์โหลดแอปมาใช้นั่นเอง ใน Android ก็เข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store ของ Google นะครับ แต่ถ้าเป็นหัวเว่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่ใช้แอป Gallery เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามี Bandlab ไหมนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ ส่วนของ Apple ก็เข้าไปดาวน์โหลดที่ App Store รูปตัว A ง่ายๆ อันนี้ Simple เนาะ อันนี้ผมเคยพิมพ์หาแล้วก็พิมพ์ไป Bandlab BANDLAB ก็จะเจอแล้วนะครับ อ่าฮะก็กดติดตั้งไปครับตามปกติเลย แบบที่คุณโหลดแอปอื่นๆ นั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นใน Android เนี่ย แอปของมันเนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ประมาณ 23 เมกเองนะ เริ่มต้นนะครับ ส่วนของ iPhone เนี่ยจะเยอะหน่อยนะครับ ค่าเริ่มต้นขนาดของมันก็ 98.1 เมกะไบต์เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนี้มาแล้วนะ Bandlab มาแล้วของ iPhone ก็ มาแล้วเหมือนกันนะครับ ก็กดเข้าไปครับ ถ้าเหมือนกับว่าเครื่องผมเคยดาวน์โหลด Bandlab มาแล้วใน Android เนี่ยนะครับ มันผูกกับบัญชี Gmail อยู่แล้ว แล้วผมใช้ Gmail ในการล็อกอิน Bandlab ครั้งก่อนๆเนี่ย มันก็จะเข้าให้อัตโนมัติแบบนี้เลยสำหรับ Android นะ เพราะมันมีการเชื่อถือได้ในของ Account Google อยู่แล้ว ส่วน iPhone เนี่ยผมใช้ Account Google ในการเข้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับแพลตฟอร์มเขา Apple กับ Google มันก็ต้องมีบ้างนะครับ ในการขออนุญาตการเข้าถึงทุกครั้งนะครับ ก็ ในฝั่งของ iOS เนี่ยมันจะมีให้เลือกดาวน์โหลด เช่นให้เข้าไปเป็นแบบ sign in ด้วยอีเมล เช่นเราใช้ Hotmail อะไรอย่างนี้นะครับ หรือใช้ Apple ID ของเราเลยเพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ของผมก็จะใช้ Google เหมือนเดิมนะครับ กดดำเนินการต่อไปตามขั้นตอนนั่นแหละนะครับ แล้วก็เลือกเราใช้ Account ไหน ผมใช้อันนี้นะครับ มันก็จะเข้าไปรอสักครู่หนึ่ง ก็กดอนุญาตทุกต่างๆ นานาไปนะครับนะ ก็มาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ ช่วงแรกๆนะ layout ต่างๆ ก็จะเหมือนกันนะครับ เริ่มการใช้งานก็ไม่มีอะไรมากครับ กดบวก มาแล้วครับ เมื่อกดบวกแล้วเข้ามาหน้านี้นะครับ สิ่งแรกที่หลายๆคนถามกันก็คือว่าจะเอา track เพลงเสียงดนตรีจากภายนอกเข้ามาใช้ในแอปยังไงนะครับ คุณก็ปัดไปทางนี้ คุณก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เขียนว่า import track นะครับ เป็นเครื่องหมายบวกกับรูปโน้ตคาเบ็ด1ชั้น ถ้าในAndroid ก็กดบวกไป กดเพิ่มไปนะครับปุ๊บ มันก็จะขออนุญาตนู่นนี่นั่นนะ ถ้าเป็นหน้า Android เนี่ยมันจะโผล่มาหน้านี้ครับ ก็คือเป็นหน้าไฟล์นะครับ จริงๆแล้วใน Android จะเข้าถึงได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้ แป๊บเดียวครับมันก็ดาวน์โหลดมาแล้วเห็นไหม track กลองก็จะมาแล้วนะครับ ปกติ ประมาณนี้นะครับ ใน iOS นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ ความยุ่งยาก <laughs> ในการเข้าถึงไฟล์นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น 3 แถวแบบนี้นะครับ มี Photo Library นะครับ แล้วก็คือเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีพวก วิดีโอที่เราสามารถดึงเสียงมาใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้มีปัญหา คราวนี้อันที่ 2 Music Library ในกรณีที่เราอยากเอาเพลงของชาวบ้านเขามาใช้งานร่วม กดเข้าไปครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไอ้พวก playlist เพลงต่างๆที่เราเห็นพวกนี้เนี่ย อันนี้คือมันมาจากแอปฟังเพลงของเขาก็คือแอปนี่ที่เป็นรูปอันนี้นะครับ แอปฟังเพลงที่เราเสียเป็นรายเดือนนะครับหรือจะเป็นเพลงที่เราซื้อมาจาก iTunes Store ที่เป็นรูปดาว ที่ราคาแบบ 19 บาทบ้าง 9 บาทบ้างอะไรเงี้ยครับพวกนี้ครับเนี่ยเสียงพวกนี้นะครับอ่ะ มันมีนัยสำคัญนิดนึงครับ ฟังดีๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาเพลงที่คุณดาวน์โหลดมาเก็บไว้เป็นฟังออฟไลน์ เพลงที่คุณไม่ได้จ่ายตังค์ซื้อ แต่คุณใช้ระบบรายเดือนดาวน์โหลดเข้ามาฟัง เวลาคุณกดบวกเพิ่มเข้าไป มันจะขึ้นมาว่า unable ก็คือไม่อนุญาตนะครับ แล้วก็ copyright issue ก็คือมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ คุณใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้จริงๆ คุณก็ต้องเอาเพลงที่คุณซื้อ นะครับมาจาก iTunes Store ที่เมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูนะครับ เพลงที่ผมซื้อไว้เช่นของวง Born of Osiris นะครับ เพลง Machine ถ้าผมกดบวกปุ๊บ มันจะเข้ามาเลยทันที เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเข้ามาให้เลย ส่วนการใช้งานอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับก็อยู่ที่ว่าเราไปทำอะไรเนาะ แล้วกรณีถ้าเป็น track ข้างนอกล่ะ track ข้างนอกทำยังไงอ่ะ ถ้าเราแบบอยากจะใช้ track ของคนอื่น ใช้ track ตัวเองที่เราดาวน์โหลดเข้ามา กดบวกเหมือนเดิมครับ ไปที่ import track ใช้คำว่าเลือกหา เนี่ยจุดๆๆเนี่ยเลือกหา นะครับ อันนี้ก็จะเป็น track ที่มันอยู่ใน สิ่งที่เรียกว่าแอปไฟล์ของ Apple นะครับ ก็คือแอปนี้ที่เป็นรูปแฟ้มเนี่ยมุมบนสุดเนี่ยเห็นใช่ไหมเนี่ยรูปเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยแอปไฟล์นะครับ การที่คุณจะเอาเพลงเข้าแอปไฟล์เนี่ยคุณก็ต้องไปดึงกันมาจากพวก อีเมลอะไรเงี้ยดึงลงมาใส่เก็บไว้ในแอปไฟล์นะครับ มันไม่สามารถดึงเข้ามาเก็บ ไว้ในพวกiTunes แบบอัตโนมัติไม่ได้นะครับนะนี่คือความยุ่งยากนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าอยากใช้เพลงชาวบ้านเขาก็ไปซื้อ ใน iTunes Store เอานะครับ แล้วก็กดเข้าไปใน Bandlab ได้เลย แต่ถ้าอยาก import track พวกจังหวะของเราเองที่เราหามาจากในคอมอะไรเงี้ย คุณก็ต้องส่งผ่าน Google Drive หรือGmail Mail แล้วก็ตามเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ในแอปไฟล์ก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อแฟ้มเอาตั้งชื่อเอาก็ได้ว่าเอ้ยเป็นแอปอะไรอะไรเงี้ย เป็นเพลงจากภายนอกเพลงของฉันอะไรเงี้ยนะครับนะ นั่นแหละครับ คุณถึงจะ Import เข้ามาใช้ใน Bandlab ได้อ่ะสมมติผมเอานี้ของผม ปุ๊บกดเข้าไป มันก็มาแล้วนะครับ เนี่ย track มาแล้ว ต่อมานะครับ การตั้งสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก่อนที่จะทำเพลงใน Bandlab ก็คือการตั้ง Key Signature Time Signature แล้วก็เรื่องของ Tempo ความเร็วนะครับ เข้าไปที่รูปเฟืองมุมบนนะครับ ปุ๊บมันก็เจอหน้านี้นะครับคร่าวๆ แถวมันก็จะเป็นแถวว่า Tempo ก็คือความเร็วของเพลงนะครับ เราสามารถกดลบกดบวกได้ เพิ่มทีละนิดทีละหน่อยได้นะครับ ถ้าเรารู้ว่าเพลงของเราเนี่ยมีความเร็ว tempo เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราเพิ่งอัดเสียงมาเพิ่งฝึกร้องมากับกีตาร์โปร่งไม่แน่ใจเนี่ยคุณก็มาที่โซนตรงกลางนะครับ ข้างใต้ตัวเลขจะมีคำว่า tap tempo อยู่คุณก็ร้องไปเคาะไปเคาะให้ตรงนะครับ นิ่งๆนะครับ ประมาณสัก 4-5 ครั้งก็ได้ มันก็จะมีเลขที่คล้ายๆกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เช่นผมได้ 62 ผมก็จะกดลบซะหน่อยให้เป็นเลขถ้วนก็คือ 60 เหมือนฝั่งนี้ 105อ้าวถ้า 105 ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าลงท้ายด้วยเลข 0 หรือลงท้ายด้วยเลข 5สำหรับผม ผมว่าโอเค มันจะโอเคกว่าเวลาเราไปโยนทำงานกับแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยในอนาคตข้างหน้านะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Signature ก็คือ Time Signature ก็คือความเร็วนะครับ หน้าตา Layout ของใน Android กับ iOS จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ คุณก็กดเข้าไปแล้วก็ตั้งว่าเออเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะ 44 นะ เป็น 34 นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ หรือเป็น 68นู่นนี่นั่นนะครับสำคัญมากนะ การตั้งนี้เพราะมันจะมีผลต่อการสร้างเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องเวลาเราอัดเสียงนะครับ โอเค ต่อมาเมื่อได้แล้วใช่ไหม ก็ไปที่อื่นต่อนะครับ เรื่องของ revision keys นะครับ หรือเอาจริงๆแล้วก็คือ key signature ว่าเพลงเราเป็นคีย์อะไร เป็นคีย์ C major C minor A minor A major สำคัญเหมือนกัน เพราะยิ่งถ้าเราต้องการจะใช้ sound ดนตรี ใช้ loop บางอย่างจากใน Bandlab คุณต้องตั้งคีย์ให้ตรงกับเพลงของคุณนะครับ ไม่ฉะนั้นมันจะให้เสียงที่ไม่ตรงกับคีย์เพลงเรานะ โอเคไหม แต่ถ้าเกิดคุณไม่แคร์ คุณคิดว่าคุณจะทำ BandLab โดยการป้อน sound MIDI ด้วยตัวเองหมดเลย เล่นเองหมดทุกอย่างทุกเครื่อง อันนี้ไม่ต้องแคร์ก็ได้นะครับ แต่เป็นผมผมจะตั้งเอาไว้นะครับเมื่อได้แล้วใช่ไหม แล้วก็มาตั้งความดังของ metronome ไอเสียงคลิกติ๊กตึกตึกตึกติ๊กนี่แหละว่ามันควรจะดังเบาแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตั้งตามความเหมาะสมนะ ว่าเราอยากได้ยินดังเบาแค่ไหน ต่อมานะครับเป็นเรื่องง่ายๆ ในกรณีที่เราอาจจะเพิ่งใช้โปรแกรมแล้วเราเผลอกดเครื่องหมายบวกเนี่ยสร้าง track ออกมาปุ๊บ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 เต็มไปหมดเลยเราไม่ได้ใช้ลบมันยังไงนะครับ วิธีการลบก็คือ มาสัมผัสแถวไอ้ตรงไอคอนรูปไมค์รูปกีตาร์อย่างเงี้ยปัดไปทางขวานะครับแล้วก็คุณสังเกตดีๆตรงที่เป็น knob ลูกบิดเนี่ยนะครับถ้าเรามองเข้าไปข้างบนจะเจอจุด 3 จุด ถ้าเป็น Android จะเป็นจุด 3 จุดแนวตั้ง ถ้าเป็น iPhone จะเป็น 3 จุดแนวนอนนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ คุณก็เจอคำสั่งขึ้นมามากมายนะครับ มี rename ก็คือการที่ตั้งชื่อ track ใหม่ให้เป็นชื่อที่เราเข้าใจเองนะครับ แล้วก็จะมี duplicate นะครับ duplicate ก็คือการ copy track ของเรา ซ้ำอีกทีหนึ่งก็คือจะ Copy ทั้งลักษณะเครื่องดนตรีแล้วก็ track ที่เราอัดไปแล้วเนี่ยก็จะ Copy ตามมาด้วยนะครับเป็นอีก track หนึ่งนะเผื่อเราเอาไปใช้ทำการ pan ซ้าย pan ขวาเสียงกีตาร์อะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับถ้าเป็น Android ก็จะมีคำว่า remove ของ iPhone ก็จะเป็น remove ตัวแดงๆนะครับก็กดไป remove ปุ๊บมันก็จะถามว่าลบไหมนะครับถ้า iPhone เนี่ยลบไปเลยถ้า Android จะถามนิดนึงแล้วก็ตอบ yes มันก็จะหายไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเหลือ track เดียวแล้วนะครับนี่คือการลบ track หรือว่าเปลี่ยนชื่อ track ด้วยนะครับโปรแกรม Bandlab มันเซฟโปรเจกต์ยังไงถ้าเรายังทำไม่เสร็จนะครับ <laughs> ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเป็นปุ่มนี้หรือเปล่าก้อนเมฆหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นปุ่มถอยไปหรือเปล่าไม่ใช่นะครับในกรณีที่เกิดคุณกดไอ้ปุ่มเนี้ยไอ้มุมบนซ้ายสุดเนี่ยที่เป็นเหมือนลูกศรออกไปนอกประตูเนี่ยคุณจะเจอว่ามันให้ขึ้นว่า discard สีแดงๆถ้าเป็น iPhone จะสีแดงถ้าเป็นของ Android ก็ discard แปลว่าก็คือเหมือนกับยกเลิกไปเลยลบโปรเจกต์นี้ไปเลย cancel ก็คือว่าโอเคไม่ทำอะไรนะไม่เอาไม่เอานะครับแต่ถ้าเกิดเราไปกด save เมื่อไหร่ถ้าเรากด save แบบนี้เมื่อไหร่นี่ไม่ใช่เป็นการเซฟโปรเจกต์นะครับนี่เป็นการเอาเสียงงานของคุณที่อยู่ในเนี้ยออกมาเลยนะครับคล้ายๆกับเรา export ออกมาประมาณนั้นเลยครับเพียงแต่ว่าถ้าเรากด save ไปเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นแบบ privacy คือส่วนตัวก่อนยังไม่แชร์ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเซฟจริงๆถ้าเรายังทำอะไรไม่เสร็จเลยนะครับยังค้างงานอยู่เนี่ยยังไม่เสร็จเลยก็ออกจากแอปไปเลยครับออกไปเลยออกไปเลยอันเนี้ยปัดทิ้งได้เลยอันเนี้ยเหมือน iPhone ก็ปัดออกไปเลยนะครับจบแค่นั้นเองแล้วเฮ้ยมันอุ่นใจจริงหรือเปล่าว่ามันจะหายไปหรือเปล่ามัน auto save ให้เราอยู่แล้วนะครับเราลองกดเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเป็นของบางครั้งเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับของหน้าโปรเจกต์แล้วก็จะถามว่า discard ก็คือปฏิเสธโปรเจกต์เก่าไหมหรือเราจะ restore นะครับ restore ก็คือว่าก็เนี่ยเรียกโปรเจกต์เก่าที่เรายังทำงานค้างอยู่ออกมาถ้าใน iPhone ดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมเหมือนเริ่มต้นใหม่นะครับไม่ต้องตกใจนะคุณก็กดเครื่องหมายบวกไปเหมือนคุณจะทำเพลงใหม่อ่ะมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นเหมือนโปรเจกต์ใหม่แต่ว่าเขาจะถามก่อนว่าเนี่ยจะ restore ไหมสีฟ้านะครับหรือถ้าเป็นปุ่มสีแดงก็คือไม่เอาจะทำโปรเจกต์ใหม่นะครับเราจะกด restore เพื่อเรียกงานเก่าของเราออกมาเนี่ยมันก็จะมาแล้วเห็นไหมงานเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับนี่คือการเซฟโปรเจกต์ในกรณีที่เรายังทำงานไม่เสร็จนะครับอย่างหนึ่งจะบอกนะครับเวลาเราใช้ Account เดียวกันเหมือนผมใช้ iPhone ก็ Account Gmail เดียวกันอันนี้ก็ Gmail เดียวกันในคอมนะครับที่เป็นระบบเบราว์เซอร์ก็เป็น Gmail เดียวกันแต่เวลาเราเซฟเนี่ยสมมุติเราเซฟใน iPhone ถ้าคุณมาเปิดใช้ทำงานต่อจากนี้ทำไม่ได้นะครับหรือคุณเซฟจากใน Android แล้วคุณจะไปเปิดใช้งานในคอมทำงานต่อไม่ได้นะครับโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยแม้ว่าจะเป็น auto save แต่มันจะเซฟเป็นเครื่องเครื่องไปมันจะเซฟอยู่ในเครื่องของเราไม่ได้เซฟอยู่บนระบบคลาวด์โอเคไหมครับในกรณีที่เราทำเพลงเราเสร็จแล้วนะครับนะเราจะแก้ไขรายละเอียดเพลงของเรายังไงเรามาดูกันนะครับเราไปที่รูปก้อนเมฆนะครับก้อนเมฆที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับมุมบนขวา เนี่ยมันจะมีคำว่าให้ขึ้นว่า save นะครับ หรือจะขึ้นคำว่า publish เลย publish เนี่ยหมายความว่าแชร์ผลงานกระจายงานของเราไปให้คนอื่นฟังได้เลยนะครับ ทั้งในก็คือถ้าในกรณีนี้ก็คือแชร์ในแอป Bandlab ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องการไปแก้ไขอะไรบางอย่างในชื่อโปรเจกต์เรานะครับ ในเพลงของเราแล้วก็กด save ไปก่อน ถ้าเป็น Android จะขึ้นรูปเป็นรูปกุญแจนะครับ คุณก็สามารถใส่รูปภาพเข้าไปนะครับนะ ช่วงแรกที่เราใช้งานแอปก็จะขออนุญาตเข้าถึงภาพต่างๆนะครับ แล้วก็อนุญาตไปแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ใส่รูปภาพไปนะครับ ใส่ไปเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ตั้งชื่อให้มันใหม่ซะ ตั้งให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Description ก็คืออธิบายเกี่ยวกับงานของเรานะครับ ก็พิมพ์ไปภาษาไทยก็ได้นะครับ ภาษาไทยก็ได้ แล้วก็เลือกแนวนะครับว่าเป็นร็อก เป็นอะไรนะลาตินเนี่ยเป็นแจ๊สอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลือกไปเพื่อทำให้การค้นหาในคนที่ฟังใน Bandlab เนี่ยเขาจะค้นหาได้ง่ายตรงจุดมากขึ้นว่าเราเป็นแนวอะไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ จะมีข้อความพิเศษก่อนเรากด save เนี่ยดูดีๆนะ จะมีคำว่า addition setting นะครับนะ มันจะมีลูกศรชี้ลงตรงด้านขวาลองกดดูนะครับ ลองกดดู นี่คือสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมที่หลาย ๆ ครั้งเราอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ มีคำว่า mastering mastering นี่สำคัญมากเลยนะ คือบางทีสมมติเราทำเพลงด้วยโปรแกรมนี้เนี่ย เราอัดเสียงด้วยภายนอกมาแบบเราอาจจะไม่ได้ใช้ระบบเสียงที่ดีเท่าไหร่นะครับนะ คือเราพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วแหละ แต่มันยังแบบว่าเอ้ยยังฟังดูแบบไม่ดูเป็นแบบทางการเหมือนที่พวกค่ายเพลงเขาทำกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็มาที่ในส่วนของ mastering นะครับ เราก็กดเข้าไป รอสักครู่นะครับ ตอนนี้มันกำลังเอาเพลงของเราเนี่ย มาทำการจัดการอยู่นะ ถ้าคุณเห็นฝั่ง iPhone ที่เด้งออกมาแล้วเนี่ย มันจะมีคำว่าปุ่ม 4 ปุ่มใช่ไหมเป็นสีสีมีสีเทาๆนี่ก็คือ Original ก็คือ sound ดั้งเดิมเลย จากที่เราเพิ่ง Export มาจากงานของเราเมื่อกี้นะครับ เราสามารถกดเป็นแบบเนี่ย Boost เป็น CD Quality นะครับ เป็น Enhanced Quality นะครับ เป็น Bass Boost เผื่อบางทีเพลงเราเนี่ยอาจจะต้องการเบสเบสอ่อนไปหน่อย อย่างอื่นดีหมดแล้วแต่เบสอ่อนไปหน่อยก็ bass boost นะครับ หรือจะให้ CD เป็น CD แบบ CD Quality นะครับ ลองฟังดูนะครับ มันมีให้เราเพิ่มเติม 3 อย่าง พูดง่ายๆคือไอ้3อย่าง 3 สีเนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวช่วย boost ให้งานเรามีคุณภาพมากขึ้น เป็นตัวช่วย master งานเราอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราชอบสมมติผมอันนี้ผมชอบ enhance อีกอันหนึ่งผมชอบ CD Quality ผมก็กดเครื่องหมายถูกไป กดถูกไปนะครับ เนี่ยพอตั้งทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กดเครื่องหมายถูกไป ถ้าเป็น iPhone เนี่ยจะเป็นมุมบนขวาให้ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ Android จะเป็นคำว่า Save ข้างล่างนะครับ เนี่ยแล้วก็เข้าไปดูได้นะครับ วิธีการเข้าไปดูยังไงนะครับอ่ะสมมุติเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะ เราไม่ยุ่งกับโปรเจกต์นี้แล้วเราออกเลยครับ เราออกไปที่ลูกศรออกประตูเนี่ยครับ แล้วคุณมาดูตรงนี้มุมล่างขวาที่เป็นรูปแฟ้มนะครับ เป็นรูปแฟ้มที่เป็นตัวโน้ตนะครับ กดเข้าไปนี่งานเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้เราจะแชร์งานของเรายังไงนะครับ ในกรณีที่เราเข้ามาดูในไฟล์ของเราแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงในการทำงานครั้งแรกที่เรา Export ออกมาเนี่ยเขาจะขึ้นเป็น private หรือว่า เป็นอัตโนมัติให้เราก่อนอยู่แล้วนะครับนะ เราก็กดเข้าไปครับ ตอนนี้ถ้าเราสังเกตดีเนี่ยเพลงของเราอยู่ในสถานะที่เป็น private นะครับก็คือส่วนตัวนะครับเราฟังได้คนเดียวเท่านั้นนะครับ เราก็ลองมาดูข้างล่างนี้ครับ ตรงคำสั่งข้างล่างเนี่ยมันจะมีคำว่า view details นะครับที่ขึ้นต้นด้วยตัว v ครับ V I E W นะครับ view detail แล้วก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีหน้าคล้ายๆกันเนาะบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ใส่รูปอะไรเนี่ยมันก็จะถ้าเป็นในระบบ Android เนี่ยมันจะขึ้นเป็นโลโก้ของ Gmail ของเราให้อัตโนมัตินะครับ ของผมเนี่ยถ้าเป็น iPhone ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้เป็น private อยู่เห็นไหมถ้าคุณดูดีๆนะคุณลองดูคำสั่งข้างล่างสุดนะครับมันจะมีเป็นลูกโลกนะครับนะเขียนว่า publish revision นะครับ เราก็ต้องกดเข้าไปตรงนี้นะครับให้เรารอเนี่ยเหมือนของ iPhone เนี่ย เพลงก็จะยาวหน่อยนะครับเนี่ยผมก็เลือกแนวอีกทีนึงแล้วก็มันก็จะให้เราพิมพ์อธิบายเหมือนเดิมครับหรือว่าแบบมีอะไรแก้ไขไหมอะไรเงี้ยบอกแนวเพลงอีกทีนึงนะแล้วก็ กด publish ไป ตอนนี้ฝั่ง Android ผมกด publish แล้วนะกำลังจะแชร์เป็นสาธารณะแล้วนะครับ โอเคครับในกรณีที่ทั้งสองเนี่ย เป็นเพลงแบบแชร์สาธารณะแล้วนะครับจะไม่มีคำว่า privacy แล้วนะหรือว่า private แล้วนะครับก็จะมีรูปปุ่มหัวใจที่เราสามารถกดให้ตัวเองได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับกดเมนต์ได้นะเมนต์ให้ตัวเองก็ได้หรือว่ามีคนอื่นที่เข้ามาฟังแล้วก็สามารถเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปุ่มลูกศรแชร์ปุ่มนี้นะครับนะ ถ้าเกิดว่าในของ iPhone เนี่ยจะมีโผล่มาเป็นแบบนี้ด้วยนะครับให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถแชร์ไปตรงที่อื่นๆได้นะถ้าเป็นของ Android ก็ต้องกดลูกศรก่อนนะครับแล้วก็จะมีพวกนี้โผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถแชร์ไปได้เลยนะครับ เวลาเราแชร์เนี่ยนะ มันจะไม่ไปเป็นแค่ไฟล์เพลงนะครับมันจะเป็นโลโก้ของเรานะครับหรือว่ารูปภาพที่เราลงไปตอนก่อนหน้านั้นที่ผมบอกไปนะครับแชร์ในฟีดก็ได้แชร์ใน story หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับแชร์ได้หมดเลยนะครับหรือว่าส่ง direct เข้าหาเพื่อนเราก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเคยถามว่าเฮ้ยจะเอาเพลงใน Bandlab ใส่วิดีโอแล้วไปแชร์ยังไงเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากครับถ้าคุณไม่ได้ต้องการทำวิดีโอของคุณมี music วิดีโอเนี่ยคุณแค่ต้องการภาพนิ่งๆเป็นโลโก้ของคุณเนี่ยคุณก็โหลดภาพเข้าไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็พอเรากดแชร์ไปตาม Instagram หรือ Facebook เนี่ยมันจะขึ้นเป็นวิดีโอที่มีเพลงของคุณให้เลยนะครับ โอเค คราวนี้ไอ้เรื่องแชร์พวกนี้มันก็เข้าใจง่ายนะครับจะเป็นใน Facebook หรือก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับนะ แต่ว่าถ้าคุณต้องการเอาเพลงคุณเนี่ยไปทำอะไรที่มากกว่านั้นเช่นอย่าเอาไฟล์ใน Bandlab นี้ออกมาก่อน เพื่อเอาไปทำอะไรแบบ master สุดๆหรือจริงจังสุดๆในโปรแกรมคอมพิวเตอร์โปรแกรมใหญ่ๆหรืออย่าเอาไปใส่ MV เองนะครับก็กดที่ลูกศรแชร์นี่แหละเหมือนกันนะครับ หน้าตาจะต่างกันนิดนึงนะครับถ้าใน Android เนี่ยคุณจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ คุณ กดปุ่มคำว่าดาวน์โหลดครับ เห็นไหมว่าใน Android จะมีถามว่าดาวน์โหลด as ก็คือดาวน์โหลดเป็นอะไรเป็น audio หรือวิดีโอนะครับวิดีโอคือเป็นคลิปโลโก้ของเราพร้อมกับเสียงเพลงนะครับหรือจะเอาแค่ไฟล์ audio หรือว่าไฟล์เพลงก็กดไป มันก็จะเซฟนะครับเซฟเป็น นามสกุล M4A นะเนี่ยแล้วก็จะถามว่าเอาไปเก็บไว้ไหนเก็บไว้ใน Google Drive ไหมหรือว่าถ้าเป็น Android เนี่ยมันจะมีแอปไฟล์ใช่ไหมแล้วก็เก็บไปเลยนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับมันก็จะเก็บไปคุณก็ไปหาฟังได้เลยนะครับในแอปไฟล์ของคุณเองนะครับนะส่วนใหญ่ Android มันจะมีแอปไฟล์พวกนี้อยู่แล้วนะครับนะ ยี่ห้อไหนๆก็ตามก็ส่วนใหญ่ก็จะมีนะครับก็จะเข้าไปฟังง่ายๆเลยเนี่ย ส่วนใน iPhone นะครับ ถ้าคุณอยากเอางานไปใช้คุณก็กดดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับกดดาวน์โหลดตึ๊บ มันก็จะถามเหมือนเดิมครับว่าดาวน์โหลดเป็นลักษณะของวิดีโอที่มีโลโก้ของคุณพร้อมกับเสียงเพลงคุณเลยไหมหรือจะเอาเป็นแค่ audio แล้วก็จะเอา audio นะครับ ก็คือเอาแค่ไฟล์ track เพลงของเราไปเก็บไว้นะครับ คราวนี้เนี่ย วิธีการเซฟที่ดีที่สุดก่อนเบื้องต้นนะครับสำหรับ iPhone ผมแนะนำนะให้เซฟ to files หรือว่าเนี่ยแอปไฟล์ที่เป็นรูปแฟ้มครับ นะรูปแฟ้มรูปแฟ้มรูปแฟ้มไหนย้ำอีกทีนึง รูปแฟ้มอันนี้ นี่แอปไฟล์นี้ แอปนี้เนี่ย ทำให้ชีวิตของคนที่ใช้ iOS iPhone iPad เนี่ยง่ายขึ้นเยอะนะครับแอปไฟล์นะ เราก็จะดาวน์โหลดมาเก็บไว้นะครับจึ๊บ แล้วก็จะถามว่าคุณจะไปเอาไฟล์เพลงเนี่ยที่คุณจะแชร์เนี่ย ไปเก็บไว้ที่ไหนล่ะ ถ้าเรายังไม่มีแฟ้มนะครับเราก็กดบวกแฟ้มได้นะสร้างแฟ้มขึ้นมาว่านี่ เพลงของฉันอะไรก็ว่าไปเซฟนะครับ แล้วเราก็กดบันทึกไปครับ มันก็จะทำการ Export จาก Bandlab ออกไปสู่ภายนอกนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยคุณก็ไปหาทางนะครับเข้าไปในแอปไฟล์ของแต่ละ ระบบนะครับจะ Android อะไรก็ตามคุณก็ไปกดแล้วก็แชร์ส่งไปทางเมลทาง อะไรก็แล้วแต่ AirDrop นั่นก็เรื่องของคุณแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการที่เอาไฟล์เพลงใน Bandlab ออกไปสู่ภายนอกนะครับผมนี่ก็คือวิธีทั้งหมดนะครับที่เรา ต้องรู้เป็นเรื่องพื้นฐานก่อนในการใช้แอป Bandlab นะครับขอโทษด้วยที่ผมไม่ได้ทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกสุดนะแต่ก็ คิดว่าอย่างน้อยทำมาแล้วก็พอที่จะได้ช่วยคนที่เป็นมือใหม่แรกๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับหรือคนที่เคยไปดูคลิป EP เก่าๆมาแล้วนะครับก็อาจจะมาย้อนดูเพื่อ ทำให้งานเนี่ยมัน workflow ง่ายๆขึ้นนะครับเพราะหลายๆท่านก็มีความสามารถทางดนตรีอยู่แล้วแหละอาจจะมีความรู้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าพอมาเจอเรื่องระบบแบบนี้ในมือถือมันอาจจะแบบงงๆหรือว่าต้องเข้าตรงไหนหาอะไรยังไงครับก็คลิปนี้คิดว่าจะช่วยท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอบคุณที่เข้ารับชมอย่าลืมไลค์แชร์นะครับแล้วก็ขอบคุณติดตาม Subscribe ด้วยถ้าใครยังไม่ติดตามนะ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ